สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel ครับ ตอนนี้ทีมงานอุทุมพรบุญมาซาวด์ f2 กำลังเดินทางครับ ไปทำการแสดง อยู่ที่บ้านหนองสิมครับตำบลบ่อแก้วอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษบุญมาหน่วยสองครับมื้อนี้ตอนนี้กำลังสิฮอดบางงานแล้วครับ
เจ้าภาพเนี่ยขี่มอไซค์นำหน้าไปไปแล้วก็เจ้า วัดยังวะ
บ้านโคกสมบูรณ์ เมืองป้าบ้านใดนี่บ้านโคกสมบูรณ์
แบบสมบูรณ์แล้วมันคือว่าบ้านกูสิ
โอ
ตำเล็กห้น่อยเลย ช้าสำหน่อย
โอ้ เส้นทางคับแคบครับ ยังดีที่เป็นลาดยาง
โอ้ปลูกแตงกวา
พวกหมักแตงเขา แตงค้าง
โอ้ปลูกแตงข่า เขาเฮ็ดข่างมันเขาทาดิ
โอ้ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้รถแห่ก็มีตัวนี้
ไป
บุญเจริญซาว
โอ้รถแห่มาจอดทาแล้ว
แม่ขามาถามแล้วแม่ขาก็ขึ้นมาถือว่าถ้าเข้ามามาถือปะ
จังว่า กูจะได้ใส่คอ
งาปลา
นี่
เออ
ปราบเสี้ยนคนนี้กับปราบมาแล้วตัว
โอ้ปลา งานนี้คือมาได้ปรับเสียนเนี่ยเนาะ
เออ
เอามาได้นี่
นี่ละวันนี้ละหนาไว้สุดเลย
ต้องมาเห็นบ่
แมนตรงไปเลย ท่วมได้นี่ เออต้นไม้นี่บ่ได้ตัดได้โน้มลง
อ๋อ
อืมตัดบ่ได้ต้นห่วงห้าม
รถจอด
รถจอดนี่ก็ได้จอดนี่ก็ได้เลือกเอา เขาใช้ถนัด
ขอบคุณดีกว่า
เออเขานี่ก็ได้
จอดมาข้างขาวกันเลยมั้งจอดตรงเดียวเลย
เออ
พอน้องบอกว่าพอจะเอารัดไปนี่ได้เลย เออนี่แหละก็ไม่ที่ตอนนี้
เอาลากเขาออกไป ตั้งเถอะเงื่อนไม่เข้าเลยล่ะ
เคลียร์ออกกัน
เออพอพอเครียดแล้วมันมัน ไอ้ที่กระถอดตามของที่รถน่ะ กด power กดยังปิด power ก่อนปิดเครื่องก่อน เนี่ยในสเต็ปมันดึงออกบ่ได้บ่ ตัวในสเต็ปมันดึงออกบ่ได้
ไหนไฟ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 หมอนี่
ฮะ
ไฟหมอนั่นบ่
พี่พี่หมอพี่เดิน
ตัวนี้เห็นบ่
เออ
ตอนนี้ทีมงานมาฮอดจอดถึงแล้วครับ
แยงล้างไว้พี่ได้ป่ะครับเอาไว้พี่ได้ป่ะ
ได้ได้ได้
จางมัน ว่ากระจิบเดียวหัวซ้ายไป
เป็นงานทำบุญนะครับ โอ้รถแห่ โอ้ตอนนี้เวทีเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่รอเวลาครับ โอ้ เวทีเราเสร็จแล้ว อุทุมพรบุญมาซาว หน่วยที่สอง เบ็ดข้างละแปดใบครับ เสียงกลางข้างละสอง ใบ เสียงกลางอเมเจอร์ เบส พี เอ็น Audio บ่มีตะแกรงครับ ตะแกรง ยังบ่เสร็จ ตู้เสร็จก่อน อยู่ที่บ้านหนองสิมครับ บ้านหนองสิม ตำบล หนองแก้ว อำเภอ วังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ตอนเหลือแต่เวลาลองเสียงครับ โอ้ ป๋าวิสัยนอน นอนสบายนะป๋าวิสัยนะ
นอนดูผู้สาว
โอ้ ดูหนังโป๊เหรอ
อุ้ยนางโป๊ที่ไหน นี่
โอ้ นึกว่าดูหนังโป๊
นางโป๊เขาดูคนเดียว
เราก็ดูคนเดียวนี่ไง
ดูที่ลับๆ
อ๋อ โอ้ พี่น้อง ร้านค้าร้านขายเต็มทางเลยครับ อาด ว่ามันตลาดนัดคลองถม
นี่นะต้นกล้วย
โอ้ยทำให้แห้งจะข้าวหนึ่งครับ กำลังแล้วพึ่งแล้ว